งานของเขานี่จ้ะ เนี่ยแตกใบ ด
ถูกใจไหีมคะเจ๊
กำลัง
ถูกใจไหม
ถูกใจสิค่ะนี่ยกให้เลย ยกให้เขาเลยเนี่ยหยกทอง
ใช้หยกทอง
ใช้ตลอดเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ย ใช้
ฉีดพ่นทุก 7-10 วันครั้ง
จ้ะ ใช้ทุกครั้งเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยจ้ะใช้บ่อยๆจ้ะเขา
ใช้ ได้ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่และปลูกใหม่
จะกินสะสมไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเขียวแตกดี
ถ้าต้นไหนโทรมๆดูโทรมก็เอาผสมน้ำราดโคนได้นะคะ
เนี่ย จ้ะได้ผสมน้ำราดโคนให้เขากินด้วยก็ได้ สร้างรากด้วย
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูยอดทุเรียนกันนะฮะดูยอดดูใบนะครับไอ้สวนนี้อยู่ที่จังหวัดปราจีนนะครับเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว เรา ยอดยังเล็กๆแดงๆนะครับ ใช้ไป2 ครั้งวันนี้วันที่25เมื่อจากต้นเดือนน่ะ ใช้ไป2 ครั้งแล้วดูยอดดูใบใบใหญ่ใบยาวมากนะครับ ผลิตภัณฑ์หยกทองของใครสวนไหนที่ใบเหลืองใบเล็กไม่ค่อยแตกยอด ลองใช้ดูนะครับสัก2 ครั้งถึง3 ครั้งนะครับ ดูต้นอวบมากเลยครับ สวนนี้อยู่ที่ปราจีนครับอำเภอนาดีสวนนี้อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับใช้ผลิตภัณฑ์หยกทองดูแลต้นทุเรียนนะฟื้นฟูต้นทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่ก็ได้นะครับ ฉีดได้ตลอดนะครับผมใช้ผสมน้ำฉีดพ่นทางใบนะครับใช้ทุกอาทิตย์ไหมพี่
ครับทุกอาทิตย์ครับ
ครับครับ7 วันประมาณ7 วันไม่เกิน10 วันนะครับครับ
7 วัน 8 วัน 7 วัน 8 วัน
อันนี้ทุเรียนปลูกไม่ถึง1 ปีนะครับใช่ไหมพี่ผู้หญิง
ครับ
ถึง1 ปีครับครับ
วันที่3 กุมภาพันธ์ถึง1 ปี
อยู่ตรงไหนดงพระลานใช่ไหม
ครับดงพระราม
หลวงพระรามหมู่ 9
อำเภอเมือง
ครับครับ ครับครับ
ปราจีนบุรี
นะครับผมเจ้าของสวนทุเรียนที่ จันทบุรีนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อนตำบลจางวางนะฮะ
อำเภออะไร
ต้นทุเรียนที่เราปลูกนี่ก็ประมาณสักปี3 เดือนได้แล้ว
กี่ต้นครับแปลงนี้กี่ต้นแปลงนี้
ลงไว้ที่สวนก็ทั้งหมด 1,800 ต้นนะฮะ
ครับ
ทีนี้เราที่เห็นแตกยอดแบบเนี้ย
ใช้
แตกยอด
ครับครับ
โคนอวบแบบนี้ฮะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ในตัว
หยกทอง
หยกทองนะฮะ ก็ทำการฉีดพ่นทุก7 วันถึง10 วันนะฮะ
ครับ
ก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก3 ครั้ง
ครับโอ้
เฉลี่ยแล้วประมาณ3 ครั้งต่อเดือนเราก็จะได้เห็นยอดทุเรียนที่เห็นเนี่ยครับแตกยอดถึงข้างบนนู่นเลยฮะสูงประมาณสัก2 เมตรกว่าแล้วตอนนี้
แตกเสมอมากนะพี่นะ
ครับแล้วก็ดูสวยงามครับอีกอย่างหนึ่งมันก็จะลดต้นทุน คือชาวสวนใหม่ๆอย่างพวกเราอะครับเราเป็น คนลงทุนใช่ไหมเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาใช้กับทุเรียนเราแล้วก็ลดต้นทุนด้วย
หนึ่งถุงนี้ใช้ได้1,000 ลิตรนะพี่นะใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็คุ้มหน่อยครับไอตัวหยกทองเนี่ยครับถุงนึงเนี่ยครับเนี่ยปริมาณเท่านี้เนี่ยถุงเท่านี้
ครับ ใช้ได้ 1,000 ลิตร
สามารถผสมน้ำของเราได้กับ1น้ำ 1,000 ลิตร
ครับโอ้จริง
ผลงานที่ออกมาก็ถือว่าพอใจมากเลยครับ